สวัสดีค่ะทุกๆท่านที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนนะคะ ในช่วงนี้ก็มีซีรีส์นะคะ ตามปกติค่ะอีกมากมาย on air ขึ้นมานะคะ แต่สำหรับหวานแล้วหวานรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่มีเรื่องอะไรเด่นๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะพอดีเป็นวันหยุดยาวนะคะ ในช่วงคริสต์มาสแล้วก็บวกปีใหม่เข้าไปนะคะ The Hope ค่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หวานเลือกที่จะดูนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มีคุณจางรั่วหยุนของพวกเราค่ะ รับบทเป็นคุณครูที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคุณพ่อที่ดีด้วยในเรื่องนี้ค่ะ The Hope นะคะ เรื่องนี้นะคะมีทั้งหมด 30 ตอน แต่ว่าตอนนี้หวานเพิ่งดูมาจนถึงตอนที่ 18 เนาะ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่ม on air เมื่อวันที่ 10 ธันวาคมนะคะ แล้วก็จะไปจบนะคะ บริบูรณ์ในวันที่ 8 มกราคมค่ะ on air ทุกวันเลยนะคะ ที่แพลตฟอร์ม Youku ค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบคุณจางลั่วหยุนนะคะ หรือว่าคุณจางลั่วอินเนี่ยก็ไปดูกันได้นะคะ เรื่องนี้จะเป็นแนวแบบวัยรุ่นนะคะ มีความ comedy ด้วย มีตลกเบาๆ บวกดราม่านิดๆนะหวานว่ามีบวกดราม่าด้วยนะคะ ซึ่งทางด้านของพระเอกนะคะ คุณจางรั่วหยุนรับบทเป็นเล่ยหมิงนะคะ ส่วนนางเอกนะคะ คือคุณหวงเย่าค่ะ รับบทนะคะ ชื่อตัวละครคือสางเชียนั่นเองค่ะ หลังจากดูไปแล้ว 18 ตอนนะคะ หวานคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ <laughs> เรื่องนี้นะคะ หวานบอกเลยว่าไม่ใช่สำหรับทุกคนเอาจริงแต่ว่าก็จะมีบางท่านที่ชอบแนวแบบเนี้ยแนวแบบชีวิตที่แบบสัมผัสได้นะคะ เป็นแนวใกล้ตัว มีคุณครูแล้วก็มีคุณพ่อที่บ้านนะคะ เอาละค่ะ มาดูเกี่ยวกับบทบาทนะคะของความเป็นคุณพ่อกันดีกว่านะคะทางด้านของพระเอกของพวกเรานะคะ ก็เป็นครูที่ดีค่ะ แต่ว่า ทางด้านของตระกูลเล่ยนะคะ ตระกูลเล่ยต้องเริ่มที่ตัวละครตัวนี้ก่อนนะคะ เล่ยหมิงเนี่ยคือตัวละครพระเอกของพวกเราค่ะ ส่วนนะคะตระกูลเล่ยนั้นก็จะมีอีกเล่ยหนึ่งนะคะ เล่ยหลี่โจค่ะ คนคนนี้นะคะก็เป็นคุณครูเช่นเดียวกันค่ะ แต่เขานั้นไม่ใช่สามีแล้วก็ไม่ใช่พ่อที่ดีของ เหลยหมิงนะคะ เหลยหมิงเป็นลูกของเล่ยลี่โจนี่แหละค่ะ ตอนก่อนนะคะ ก่อนตอนที่ 18 เนี่ยก็ตอนดูก็จะคิดไว้ว่าเสมอนะคะซางเชียเนี่ยจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเล่ยหมิงพระเอกของพวกเรานะคะ ซึ่งณจุดนั้นก็คาดเดาเอาไว้นะคะว่าโอเคละก็รู้ว่ามันจะไร้สาระขนาดไหนนะคะ ที่เราเนี่ยคือเคยบอกกับเขาว่าอาจารย์เล่ยนั้นมีความเข้มงวดกับเขา เพราะว่าเขากลัวว่าเล่ยหมิงนั้นจะมาพึ่งพาเขามากเกินไป ก็เลยพยายามจะให้เล่ยหมิงนะคะ แบบได้เติบโตเร็วๆอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วพอดูไปมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เล่ยลี่โจพูดนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นว่านะคะในความมีน้ำใจนะคะของเล่ยลี่โจที่มีต่อลูกศิษย์เนี่ยก็คือดูเหมือนว่าเขานั้นจะต้องการใช้ ใช้ความเป็นอาจารย์ ใช้ความเป็นครูที่ดีเนี่ยเพื่อเอาไปชดเชยความประมาทเลินเล่อนะคะของทางของพ่ออะไรแบบนี้ค่ะ แต่ยิ่งเล่ยลี่โจปฏิบัติต่อนักเรียนของเขาดีเท่าไหร่นะคะ ไอ้แผนการเช่นนี้คือมันไม่ได้มาจากความจริงใจไงมันก็เลยมีความรู้สึกว่ายิ่งทำก็ยิ่งทำให้เล่ยหมิงอ่ะดูแล้วน่าสงสารมากยิ่งขึ้นอีกนะคะสำหรับการกระทำของเล่ยลี่โจอ่ะเล่ยลี่โจนั้นนะคะ ในบทพูดก็มีกล่าวว่าหากนักเรียนมีความภาคภูมิใจในตนเองต่ำแล้วแล้วก็เขานั้นก็ควรจะดูแลนะอย่างสุดหัวใจเลย คือตัวเขาอ่ะจะไปดูแลอย่างสุดหัวใจ แล้วก็ให้กำลังใจเขาสุดๆเลย เพื่อที่จะเรียกนะคะ ความมั่นใจนั้นกลับคืนมาให้กับนักเรียนที่ประสบปัญหาที่มีความภาคภูมิใจในตนเองต่ำค่ะแต่ตัวเขาเองอะค่ะ ตัวของเล่ยลี่โจเองเนี่ยไม่เคยที่จะไปให้กำลังใจเล่ยหมิงนะคะ ตัวละครพระเอกของพวกเราเลย ซึ่งเป็นลูกแท้ๆของเขานะคะ ไม่ว่าเล่ยหมิงนะคะ คุณจางรั่วอินของอัดหวานเนี่ยจะทำดีแค่ไหนในละครนะคะ เขานั้นก็ไม่เคยที่จะมีวันได้รับคำชมเชยจากเล่ยลี่โจเลยค่ะ ทีนี้ในตอนเช้านะคะ มีฉากหนึ่งในตอนเช้าเนี่ยเล่ยลี่โจแล้วก็เล่ยหมิงนั้นก็ออกไปพร้อมๆกันนะคะ ออกจากบ้านนะคะ ทีนี้ทางด้านของเล่ยลี่โจนั้นขี่จักรยานไปแล้วนะคะ ส่วนเล่ยหมิงของพวกเราค่ะวิ่งนะคะ วิ่ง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 ไป คนหนึ่งก็คือเล่ยลี่โจนั้น ปั่นจักรยานอย่างผ่อนคลาย หายใจเข้าออกสบายๆสูดอากาศส่วนอีกคนนะคะ เล่ยหมิงนั้นวิ่งออกจากบ้านเพื่อที่จะไปโรงเรียนค่ะ เหงื่อออกมากมายหายใจหอบสุดๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีฉากต่อมาอย่างเล่ยลี่โจนั้นก็รู้ชัดเจนว่าโอเคมันมีงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ ตรงทางเข้าของวิทยาลัยของเล่ยหมิงในตอนเย็นค่ะ แต่เขานั้นก็ยังจะตกลงที่จะไปทานอาหารเย็นนะคะกับของทางเย่เฉาในวันนั้นก็คือจริงๆอ่ะตัวเล่ยลี่โจจะต้องไปงานของเล่ยหมิง แต่ตัวเองก็ไม่ไปไงไปรับงานของคนอื่นนะคะ จะไปงานอื่นนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังได้มอบนะคะซองแดงเหมือนกับแบบโอเคอั่งเปาอะไรแบบเนี้ยให้กับทางด้านเย่เฉาด้วยนะคะ ที่แบบอุ้ยสอบเข้าวิทยาลัยของแบบคือสอบได้อะแต่ส่วนของวิทยาลัยของเล่ยหมิงของพวกเรานะคะ ก็ไม่ไปค่ะ ซึ่งงานเลี้ยงเนี่ยเป็นงานเลี้ยงต้อนรับของเล่ยหมิงในวิทยาลัยเลยนะคะ โอ้โห ก็น่าเสียใจแล้วก็น่าน้อยใจมากๆนะคะ ทีนี้ทางด้านของนางเอกค่ะซางเชียในฉากที่ไปที่บ้านนะคะ ของเล่ยลี่โจเพื่อไปเหมือนกับไปอ่านหนังสือไปทบทวนบทเรียนอะไรแบบนี้แหละค่ะ เธอนั้นยังสามารถจะกินหมูตุ๋นนะคะ ที่เล่ยลี่โจนั้นแบบว่าทำให้เธอกินได้อะคือปรุงเองเลยนะคะ แต่ว่าเล่ยหมิงของพวกเรานะคะ ไม่มีอะไรให้กินเลยค่ะพอกลับถึงบ้านแล้วเนาะก็มีแต่ขนมปังเย็นๆจืดๆชืดๆเท่านั้นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเล่ยลี่โจนั้นให้การดูแลแล้วก็เป็นเพื่อนกับนักเรียนของตัวเองเนี่ยโคตรจะดีค่ะ แต่ว่าก็ให้ความเฉยเมยนะคะ แล้วก็ ใช้ความไม่แยแสเนี่ยมากๆเลยต่อเล่ยหมิงนะคะพระเอกของพวกเราค่ะณจุดนี้นะคะเหมือนคือเขาต้องการจะบอกว่าเล่ยหมิงนั้นจะได้มีความอดทนง่ายจะได้แบบสู้ได้ทุกสถานการณ์แล้วก็ไม่ต้องมาพึ่งพาตัวเขามากแต่การทำแบบนี้มันเหมือนกับว่าคืออยู่บ้านเดียวกันนะคะเป็นแบบมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันแต่ว่ามีความลำเอียงแล้วก็มีความเฉยเมยนะคะให้กับคนที่ควรที่จะสนิทมากที่สุดอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเอาเป็นว่านะคะตัวละครเล่ยลี่โจนั้นก็เลือกลูกศิษย์นะคะไม่เลือกเหลยหมิงนะคะซึ่งเป็นลูกของเขาอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งคนดูนะคะอย่างแอดหวานหวานดูไปก็รู้สึกแบบโอ้โหเศร้าเสียใจกับเหลยหมิงมากๆเลยถ้าต้องอยู่บ้านนะคะกับแบบโอ้โหพ่อแม่ที่มีอากับกิริยาประมาณนี้นะคะก็คงจะมีความเสียใจน่าดูก็คงจะมีปมปัญหาชีวิตนะคะ <laughs> มาที่ประเด็นที่2นะคะเกี่ยวกับความเป็นครูบ้างค่ะหลายคนนะคะเปลี่ยนมุมมองต่อเล่ยลี่โจหลังจากที่ดูแผนการในงานคือในตอนที่18นะคะก็คือว่ากันว่านะคะครูนั้นก็เป็นเสมือน คือเขานั้นนะใครๆก็เรียกว่ามิสเตอร์เล่ยมิสเตอร์เล่ยซึ่งเป็นครูที่ให้ความใส่ใจนะคะกับลูกศิษย์มากๆเลยค่ะเป็นครูที่โคตรจะดีอย่างแท้จริงเป็นครูผู้เสียสละเลยนะคะเสียสละแม้กระทั่งเวลาที่จะให้ครอบครัวของตัวเองเนี่ยเพื่อลูกศิษย์ของเขาค่ะโอ้โหสุดๆเลยนะคะคือเขาได้รับคำชมเชยได้มีหน้ามีตานะคะกับคนในสังคมนะคะแต่กับเล่ยหมิงแล้วเนี่ยโอ้โห เล่ยหมิงนั้นรู้สึกว่าเขาโดนทอดทิ้งสุดๆเลยนะคะเล่ยลี่โจนั้นมีภาพลักษณ์ที่สูงส่งภายนอกมากๆเขานั้นเป็นอาจารย์เขาสอนเขาให้ความรู้ผู้คนเขานั้นมีลูกศิษย์มากมายค่ะให้การศึกษานะคะแก่เหมือนกับว่าให้กับคนทุกชนชั้นเลยอ่ะเพราะว่าสอนมาในช่วงของตั้งแต่เด็กๆนะคะก็ทุกสาขาอาชีพหลายคนนั้นก็จำได้โอ้นี่ไงอาจารย์เลยเราซื้อเลยเราซื้อนะคะใครๆก็จำได้ค่ะทีนี้ในช่วงที่เหมือนกับว่าคือยังไงดีล่ะใครๆก็คิดถึงเขาอะไรของเขานะคะแต่ทีนี้ในฉากที่มาถึงตอนที่18เนี่ยตัวละครเล่ยลี่โจนั้นนะคะแบบเสียชีวิตนะคะก็ทางด้านของงานศพอะค่ะของเล่ยลี่โจก็คือพวกเรานะคะคนที่ดูอ่ะก็ต้องลุ้นว่าไอ้ตัวเย่เฉาตัวละครตัวเนี้ยนะคะซึ่งเป็นลูกศิษย์อีกคนหนึ่งที่เล่ยลี่โจนั้นให้ความสำคัญโคตรๆนะคะขนาดลูกชายมีงานก็ยังไม่ไปเลยงานเลี้ยงนะคะไปงานของไอ้เย่เฉาแทนเนี่ยนะคะแต่ก็อย่างไรก็ตามนะคะรอให้มาไหว้เนี่ยก็คือเรียกว่าไม่เห็นเขาเลยนะคะจนกระทั่งค่ะงานศพนั้นเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะก็ยังไม่เห็นเย่เฉาเลย <laughs> ซึ่งณจุดนี้นะคะก็ยิ่งทำให้แบบเน้นไปนะคะถึงความยังไงดีล่ะถึงความจะว่าเย่เฉาหรือว่าเล่ยลี่โจดีเล่ยลี่โจมองคนไม่เป็นแล้วก็การอุทิศตัวของเขานั้นก็เหมือนกับว่าทำไป ทำไปด้วยความเสียเปล่านะคะ แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าเล่ยลี่โจอาจจะต้องการจะอุทิศนะคะ ตัวเองแล้วก็แบบเงินของตัวเองเพื่อให้กับลูกศิษย์นะคะ คนหนึ่งโดยที่ยังไงดีโดยที่ลูกศิษย์คนนั้นก็ไม่ได้เห็นความสำคัญของเขาสักเท่าไหร่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็เสียใจกับเล่ยหมิงจริงๆเลยนะคะ เล่ยหมิงไม่ได้รับความรักจากพ่อมากพอในวัยที่เขานั้นต้องการค่ะ แต่เขานั้นนะคะเป็นผู้ที่ให้ความรักมากมายนะคะ ในวัยที่พอถึงวัยของเขานั่นเองนะคะ คือพระเอกของพวกเราเนี่ยเป็นตัวละคร ที่สามารถจะจัดการกับชีวิตได้ดีโดยที่ไม่เอาปมด้อยเนาะมาเป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาต้องเลียนแบบพ่อเขาอะไรแบบนี้นะคะ แต่ณจุดนี้นะคะ ถ้าเรามองถึงวัฒนธรรมแล้วก็ความการใช้ชีวิตของเล่ยลี่โจเนี่ย คือเล่ยลี่โจเขาก็เป็นคุณครูมาจนอายุมากแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขามีความอะไรดีล่ะ เขาคือเรื่องเงินน่ะไม่ได้ติดขัด คือเขานั้นก็ตอนที่อายุเยอะก็บ้านพักคนชราราคาแพงๆอะไรแบบนี้นะคะ มันก็ในสังคมจีนคือเขาก็ต้องเตรียมตัวเนาะเขาก็เก็บเงินเก็บทองอะไรแบบนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในส่วนที่เป็นฉากงานศพนะคะ ก็ทำให้น้ำตาซึมเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ใกล้ตัวไง เหมือนกับอาจารย์นะคะ คนหนึ่งของพวกเราที่ต้องสูญเสียชีวิตไปเมื่อถึงวัยคนเราก็มีเกิดแก่เจ็บตายนะคะ ส่วนอย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์เล่ยนี่ก็คืออายุเยอะแล้วไงก็จากไปนะคะ ซึ่งจริงๆตัวของพวกเราเนี่ยเราก็เคยไปร่วมงานนะคะ แบบนี้มาแล้ว <laughs> ก็เนี่ยพอให้เห็นแล้วนะคะ เห็นผ่านหน้าจอก็รู้สึกเศร้าแหละที่เห็นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ณจุดนี้ก็ยังมีความรู้สึกว่าคือเล่ยลี่โจนะคะ ตัวละครตัวนี้เขาลืมนะคะ เขาลืมที่จะดีต่อเล่ยหมิง เอาง่ายๆค่ะ เขาดีต่อนักเรียนของเขาทุกคนนะคะ แต่เขาลืมที่จะดีกับเล่ยหมิงนั่นเองค่ะ ก็ณจุดนี้ทำให้เล่ยหมิงก็เหมือนกับมีบาดแผลในหัวใจ แต่ว่าที่สุดแล้วก็คือเล่ยหมิงก็ยังมีความกตัญญูเนาะต่อเล่ยลี่โจอยู่ดีนะคะทีนี้มาถึงตัวละครของเย่เฉากันบ้างค่ะ ตัวละครตัวนี้ไม่พูดถึงก็ไม่ได้เนาะ เย่เฉานะคะ เป็นบุคคลที่ไม่ได้ปรากฏตัวบ่อยนักนะคะ แต่ว่าบทบาทของเขานั้นก็ถือว่าออกมาทีไรก็มีความพีคๆเป็นสีสันอยู่นะ ก็คือเดิมทีนะคะ เล่ยหมิงตัวของพระเอกของพวกเราเนี่ยต้องการจะตามเขาให้ทันค่ะ เพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยเล่ยลี่โจนะคะ มักจะเหมือนกับแบบปลดปานลูกศิษย์คนนั้นไง ก็คือเย่เฉานะคะ ดังนั้นเล่ยหมิงก็เลยเดี๋ยวทำตัวให้มีความสำเร็จแล้วก็แบบก๊อปปี้อะทำไปในเส้นทางเดียวกันนะคะ ตามให้ทันใช้คำว่าตามให้ทันค่ะ ทีนี้นะคะ ในการที่จะต้องเดินทางในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในชีวิตเนี่ยคือเล่ยหมิงนั้นมีความยากลำบากกว่า เพราะว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากเล่ยลี่โจไง เล่ยลี่โจนะคะ ไปสนับสนุนเย่เฉานั่นเอง แล้วก็คอย ที่จะแบบให้คำปลอบใจแล้วก็คำชมเชยกับเย่เฉาค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะเล่ยหมิงเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีเย่เฉานะคะเป็นศัตรูอยู่ในจินตนาการของเขาเองค่ะ แล้วเขาก็มองว่าเย่เฉานั้นเนี่ยกับเขาเนี่ยเป็นคู่แข่งกัน เพราะว่าการแข่งขันนะคะคือเล่ยหมิงนั้นแข่งขันเพื่อที่จะให้ได้รับความรักจากพ่อของเขาเองนะคะ แต่พ่อของเขาเนี่ยดันไปรักลูกศิษย์มากกว่า คือเรื่องราวมัน <laughs> ประมาณนี้ค่ะ นี่เล่ยลี่โจนั้นมอบความรักนะคะ ที่ควรจะเป็นของเล่ยหมิงพระเอกของพวกเราเนี่ยไปให้กับตัวละครเย่เฉานะคะ อย่างเช่นนะคะ เป็นอาจารย์ที่โคตรจะดีเป็นครูที่ดีมาก ซื้อตั๋วรถนะคะ ให้กับเย่เฉานะคะ แล้วก็เป็นถ้าอ๋อเรียนเข้าใจไหมไม่เข้าใจใช่ไหมมาเรียนพิเศษสิก็เล่ยลี่โจก็เป็นครูสอนพิเศษให้เย่เฉาไปด้วย แล้วก็ยังนะคะชวน เย่เฉานั้นกลับมาที่บ้านเพื่อทานอาหารเย็นค่ะ ซึ่งสิ่งพวกนี้นะคะ โอ้โห เล่ยลี่โจผู้เป็นพ่อแท้ๆของเล่ยหมิงนั้นก็ขาดไปค่ะ ไม่ได้ทำอะไรให้เล่ยหมิงของพวกเราเลยนะคะ ทีนี้ถามว่าไอ้ตัวละครเย่เฉาเนี่ยซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเล่ยลี่โจซึ่งเป็นพ่อของเล่ยหมิงเนี่ยรู้ไหมว่าเล่ยหมิงนั้นขาดความรักจากพ่อนะคะเขารู้นะเพื่อนๆเขารู้ค่ะ แล้วเย่เฉานั้นก็ยังพูดกับเล่ยลี่โจเลยบอกว่าเออเนี่ยขอทุนการศึกษาเนี่ยก็คือแบบยังไงดีให้เล่ยหมิงด้วยสิ ให้ทุนการศึกษาเล่ยหมิงด้วยอะไรด้วยนะคะ เพราะว่าการเป็นอาจารย์ก็สามารถจะเสนอชื่ออะไรเข้าไปได้ใช่ไหมแต่ว่านะคะเล่ยลี่โจผู้เป็นพ่อแท้ๆของเล่ยหมิงนั้นก็เฉยเมยต่อคำขอนี้ด้วยนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็คือเหมือนกับ ในสายตาของเย่เฉาเลยก็เลยเข้าใจเลยล่ะค่ะว่า ตัวละครที่เป็นอาจารย์ของเขาเนี่ยเล่ยลี่โจนะคะ มีนักเรียนเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งมากกว่าครอบครัว จริงๆก็คือมากกว่าสมาชิกในครอบครัวอีกนะคะโอ้โหจากนั้นนะคะ อย่างที่บอกค่ะพระเอกของพวกเรานั้นนะคะใช้จุดของการที่พ่อเฉยเมยกับเขาเนี่ยเป็นความสู้ชีวิตขึ้นมาก็จริง จนพระเอกของพวกเรานั้นเติบโตขึ้นมา แล้วก็เป็นนักวิชาการชั้นนำนะคะ ทางด้านศิลปศาสตร์เลยค่ะ ทีนี้ในตอนที่เขาต้องการจะเข้าไปเรียนที่ปักกิ่งนะคะ เขานั้นก็ต้องการเหมือนกับมีจดหมายแนะนำดีๆ ก็ได้ค่ะ เป็นจดหมายแนะนำตัวนะคะ จากทางด้านเล่ยลี่โจซึ่งเป็นทั้งพ่อแล้วก็เป็นทั้งครูของเขาด้วยนะคะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นเอกสารสำหรับสนับสนุนทางการศึกษาของเขาในปักกิ่งนั่นแหละค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตอนนั้นก็เล่ยลี่โจก็อยู่ในสภาพที่ไม่ดีแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าเขานั้นก็ไม่ได้สนับสนุนนะคะ ลูกชายของตัวเองอย่างเล่ยหมิงเลยนะคะ ฉากนี้ค่อนข้างเศร้าอ่ะ เพราะว่าพระเอกของพวกเราถึงขั้นต้องแบบคุกเข่าลงกับพื้นเลยนะคะ แต่ว่าผู้เป็นพ่อเนาะก็ยังปฏิเสธเขานะคะณจุดนี้บอกจงไม่ค่อยเข้าใจ แต่มันคงจะมีจริงๆเนาะในสังคมที่แบบว่าเป็นคนที่มีแบบเห็นแก่หน้าตาของตัวเองในการเป็นครูอะ เป็นครูฉันนี่เป็นครูที่ดีที่สุดฉันดีกับลูกศิษย์เยอะๆมากๆเลยแต่ว่าเป็นสามีที่ไม่ดีแล้วก็เป็นพ่อที่ไม่ดีนะคะก็เอาเป็นว่านะคะหลังจากที่ดูมา18ตอนเนี่ยก็มีความอัดอั้นตันใจนะคะกับความเป็นเล่ยหมิงนะคะกับความเป็นเล่ยหมิงซึ่งเล่ยหมิงนี้ก็คือรับบทโดยคุณจางลั่วหยุนนะคะก็แสดงได้ดีจริงๆเลยแต่ก็อย่างที่บอกว่าในแนวของซีรีส์แบบนี้ก็ไม่ใช่แนวของทุกคนเนาะคนในหวานว่าเพื่อนๆในประเทศไทยไม่ค่อยจะชอบดูแนวนี้กันนะคะแนวชีวิตแนวสังคมที่ใกล้ๆตัวมากขนาดนี้นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะคนเราทุกคนนะคะตัวละครตัวเนี้ยเล่ยหลี่โจนะคะก็เสียชีวิตไปเพราะก็อายุเยอะเนาะคนเรามันก็มีเกิดแก่เจ็บตายค่ะคุณพ่อของเล่ยหมิงเสียชีวิตไปแล้วนะคะซึ่งยังไงก็ตามค่ะเล่ยหมิงนั้นนะคะก็ยังคงเชื่ออยู่ลึกๆว่าพ่อนั้นก็คงจะรักเขามากแต่ว่าก็รักเขาแบบลึกลับมากไปหน่อยนั่นเองนะคะแล้วก็วิธีการที่เขาเฉยเมยนะกับตัวของพระเอกนะคะพระเอกก็พยายามคิดว่าเป็นเพราะว่าเขาต้องการ จะสอนเขานะคะเหมือนกับทุบตีเขาอย่างเงียบๆนะคะในความเงียบอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะในที่สุดแล้วก็เหมือนกับว่าพระเอกของพวกเราเนี่ยเข้าใจว่าเล่ยลี่โจนั้นคือเขาเลือกคิดแบบนี้ดีกว่าว่าพ่อนั้นก็เป็นพ่อที่ดีนะคะ <laughs> พ่อเป็นพ่อที่ดีอะไรประมาณนี้แหละค่ะก็ณจุดนี้นะคะในละครก็เหมือนกันค่ะในส่วนของที่เป็นละครนะคะหลังจากที่เล่ยลี่โจนะคะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยคือพระเอกของพวกเรานะคะตัวของเหลยหมิงนั้นก็มีชีวิตที่ดีเช่นเดียวกันนะคะเขานั้นก็เป็นถึงนักวิชาการที่มีชื่อเสียงในงานของศิลปศาสตร์นะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนั่นเองแล้วก็เขาก็มีความระลึกว่าในความสำเร็จของเขาเนี่ยก็คือมันก็มาจากพ่อส่วนหนึ่งนะคะทั้งที่ดูมา18ตอนเราก็มักจะไม่ค่อยเห็นเลยอะว่าจุดไหนหน้าที่เล่ยลี่โจนะคะสนับสนุนพระเอกของพวกเรานะคะแต่ว่าการคิดแบบนี้คิดในแง่บวกนะคะเหมือนตัวของเล่ยหมิงพระเอกของเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตเนาะเราจะไปคิดไม่ดีทำไมล่ะก็ในเมื่อ ยังไงดีในเมื่อพ่อก็จากเราไปแล้วแล้วก็มันก็ไม่ควรจะมีความแค้นอะไรไหมเพราะก็อยู่บ้านเดียวกันมาตลอดเวลานะคะ <laughs> นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะของซีรีส์เรื่อง The Hope นะคะที่หวานได้ไปส่องมาแล้วนะคะก็ดู18ตอนเนาะดูไปเรื่อยๆนะคะ บอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะก็มีทั้งความเครียดมีทั้งความเห็นใจแล้วก็มีทั้งรอยยิ้มเช่นเดียวกันนะคะเพราะก็ได้เห็นเรื่องราวเนาะไม่ได้ไกลจากชีวิตของพวกเรามากนักนะคะท่านใดที่ชอบในแนวนี้นะคะก็สามารถจะติดตามกันได้ค่ะ The Hope นะคะตอนนี้ก็ยังคงออนแอร์อยู่นะอย่าลืมดูกันนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ